ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เส้นทางเป็นยังไง
ไม่มาอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Photography ครับ EP นี้เราจะพาคุณไปขี่ไปชมเส้นทางการขึ้นไปยังหมู่บ้านเปียงซ้อนะ จากบ้านเวนเดินทางขึ้นไปเปียงซ้อนี่จะยากลำบากสักแค่ไหนเนี่ย ออกเดินทางไปกับเราครับ แล้วไปเจอเส้นทางโหดๆสวยๆกัน
เปียงซ้อว่า
จุดเริ่มต้นการเดินทางของเรานะครับ จะเริ่มต้นที่สามแยกนาหินนี้
หมู่บ้านเปียงซ้อนะก็ค่อนข้างชันหน่อยนะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่อยู่ในบ้านเวนนะครับ แล้วเราก็จะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำน่าน
ตอนลงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนขึ้นนี้
เข้าไปยังหมู่บ้านบ้านเวน
จุดแรกที่จะข้ามไปเปียงซ้อนะครับเราจะต้องผ่านสะพานข้ามแม่น้ำ
ถนนภายในหมู่บ้านก็ยังเป็นถนนคอนกรีตที่ค่อนข้างดี
ก็คือว่าจะเป็นสะพานฟ้า
แต่ก็มีชาวบ้านใช้สัญจรกันไปมานะครับ รวมทั้งสัตว์เลี้ยงด้วย
ยากลำบากอะไรก็น่า
ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ขี่เลยโรงเรียนขุนน่านมาสักพักนะครับ ความสนุกความบันเทิงจะเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไปแล้ว ถนนเป็นถนนคอนกรีตที่เคยรุ่งเรืองในอดีต
บอกว่าทาง
แต่ตอนนี้เหลือแค่ซากปรักหักพังมีหินลอยตลอดเส้นทาง
เริ่มต้นนี้ก็
บวกทั้งเส้นทางยังเป็นเส้นทางบนทางลาดชัน
เป็นทางคอนกรีตนะครับแต่ว่าเป็นคอนกรีตที่
ถนนก็ยังเป็นหินลอยและลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆ และเรื่อยๆ เวลาที่เรามีรถสวนตรงบริเวณจุดลาดชันนะครับ เราจะต้องหยุดให้เขาออกมาก่อนและเราก็ค่อยขึ้นไป ไม่งั้นถ้าเราไปชะงักตรงจุดที่เป็นทางลาดชันหักศอกขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะล้มแปะได้นะ อย่างที่เห็นครับ ชันขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ และก็เรื่อยๆ ชันขึ้นไปอีก มาถึงตอนนี้นะครับ แม่บ้านสายซ้อนผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าโดนพามาเชือดแน่นอน ขับขี่มาสักพักหนึ่งนะครับ หินรอยที่เราเคยเจอตอนนี้เป็นผิวถนนคอนกรีตที่ผิวค่อนข้างดีแล้ว เฮ้ย เริ่มดีใจขึ้นเราเจอถนนดีบ้างนะ แต่ว่าเราก็ดีใจได้ไม่นานนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นหินลอยอีก และก็มาถึงจุดที่ผมค่อนข้างว้าวมาก
ยังไม่ถึงเปียงซ้อน
วิวทิวทัศน์ข้างหน้านี่โคตรสวยเลยครับ แต่ว่าและก็เป็นจุดนี้เองที่ผมค่อนข้างหวั่นใจมากคุณดูเส้นทางนะตอนนี้นะเป็นหินลอยแล้วก็เป็นทางลงเขาค่อนข้างชัน ผมแอบมีความกังวลว่าตอนขาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเป็นทางพับผ้านะครับขาขึ้นนี่ค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะถ้าหากว่าตอนขาขึ้นผมมีรถสวนอย่างนี้นะ ถ้าผม ตั้งลำไม่ดีนะขอบอกว่าล้มแปะตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเป็นทางจุดที่ผมค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะ
ยากที่สุดครับ เท่าที่เคยรีวิว
หลังจากจุดนี้ไปครับก็ยังเป็นหินลอยนิดนึง แต่ก็ยังพอขับขี่ไปได้สบาย ใช้เวลาสักพักนะครับเราก็เดินทางมาถึงจุดที่เป็นสามแยก ขวามือไปหน่วยจัดการต้นน้ำขุนน่าน และก็ตรงไปก็จะเป็น หมู่บ้านสจุกสกเกี้ยงนะครับแล้วก็จากจุดนี้ไปเองเนี่ยจะเป็นเส้นทางราดยางยาวตลอดไป2 กิโลเมตร เส้นทางช่วงนี้เนี่ยโคตรสบายเลยคุณ ขี่รถและชมวิวไปได้แบบชิลๆเลยนะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ลาดยางใหม่นะครับในปี 2022 นี้ แต่เส้นทางก็ยังคงความลาดชันค่อยๆลาดขึ้นไปเรื่อยๆและเราก็ไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสังเกตในภาพอาจจะไม่ชัดนะว่ามันเป็นทางสูงชันนะครับแต่ขอบอกว่าความจริงเนี่ยมันเป็นทางลาดชันเนี่ยค่อนข้างชันเลยล่ะ เส้นทางช่วงบ้านสจุกนะครับไม่มีความยากแต่อย่างใดนะแล้วก็เราสามารถขับขี่ตามเส้นทางถนนลาดยางไปได้เลย ภายในหมู่บ้านสจุกสเกี้ยงนะครับมีบริการเติมน้ำมันตู้หยอดเหรียญนะครับให้เราเติมด้วยใครที่คิดว่าน้ำมันไม่พอนะจะต้องเติมที่จุดนี้นะครับ และภายในหมู่บ้านก็มีร้านขายของชำนะใครที่จะซื้อของซื้ออะไรเนี่ยสามารถมาซื้อที่หมู่บ้านสจุกได้เลย ใช้เวลาไม่นานนะครับเราก็เดินทางมาถึงบ้านห้วยฟอง ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสามแยกบริเวณทางลาดชันนะใครที่มาจุดนี้ก็ระวังล้มแปดนะครับและข้างหน้าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นห้วยฟองโฮมสเตย์นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นที่พักถ้าใครจะมาที่ เปียงซ้อแต่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยเต็มครับ ไม่สามารถมีห้องพักให้เรา หลังจากออกเดินทางจากหมู่บ้านห้วยฟองโฮมสเตย์มาได้สักระยะหนึ่งนะครับเส้นทางที่เป็นลาดยางก็หมดแล้วเรียกว่าหมดโปรโมชั่นแล้วเส้นทางจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นหินบดอัดหินคลุกเป็นหินลอยซะส่วนมากนะครับ การเดินทางจะต้องกลับมาใช้ความระมัดระวังกันอย่างเต็มที่เลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงภูแววิวคาเฟ่แอนด์โฮมสเตย์นะครับ เป็นร้านกาแฟแล้วก็ที่พักชมวิวสวยๆได้เลยนะ เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่เราคิดว่าเราจะมาพักแต่ว่าสุดท้ายที่พักเต็ม ใครจะมาเปียงซ้อช่วง high season เนี่ยจะต้องจองล่วงหน้านานพอสมควรนะครับ และซ้ายมือของเรานะครับก็คือเป็นโอเชียนวิวที่เปียงซ้อนะครับ หลังจากจุดนี้ไปนะครับ รถเก๋งที่จะขึ้นมาถึงจุดนี้นะจากจุดนี้ไปเนี่ย ผมคิดว่ารถเก๋งไม่สามารถที่จะขึ้นไปต่อได้แล้วนะเพราะเส้นทางจากจุดนี้เป็นต้นไปเนี่ย บันเทิงแล้วครับ เส้นทางก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็อยู่บนทางลาดชันมีทางคอนกรีตเป็นแถบคู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในแถบคู่นี้เนี่ยไม่ได้เรียบตลอดเส้นทางมีจุด เป็นหลุมขรุขระเป็นสเต็ปอยู่เป็นช่วงๆซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะเป็นเหว การขับขี่บริเวณนี้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ สังเกตผมจะมีการเปลี่ยนเลนเปลี่ยนลายไปมานะครับ เพราะว่าเส้นทางไม่ค่อยดี ผมจะเลือกไปเส้นทางที่มันค่อนข้างดี แต่ด้วยความเป็นโชคดีของเราในการเดินทางในวันนี้เนี่ยไม่มีรถสวนลงมาเลยนะ และซ้ายมือนี่ก็จะเป็นเปียงซ้อเมาน์เท่นวิวนะครับ เป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่ใครมาเนี่ยก็ต้องมาพักที่นี่ ผมก็อยากจะมาพักที่นี่เหมือนกัน แต่ที่พักก็เต็มนะครับ สังเกตเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นหลุมแล้วก็เป็นหินลอยตลอดทาง เส้นทางที่อยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะมีความลาดชันพอสมควรนะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมลังเลเหมือนกัน ลดความเร็วลงจนเกือบจะรถดับ ดีที่รถไม่ดับและหลังจากนั้นผมก็เร่งความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ใช้ความเร็วประคองค่อยๆไต่หลุมขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เส้นทางเนี่ยค่อนข้างโหดมาก ถ้าดูลายผิดไปแม้แต่ลายเดียวนะ คุณอาจจะล้มแปะได้เลยนะครับเนี่ย หลังจากผ่านจุดยากมานะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ยากมากละ ก็เป็นเส้นทางที่ ดีขึ้นมาหน่อยแล้วก็ สักพักนะครับ เราก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวเปียงซ้อ นี่แหละครับ เป็นอ่างเก็บน้ำบนจุดชมวิวเปียงซ้อที่ใครๆมาจะต้องมาชมวิวณจุดนี้ให้ได้ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วครับ เราเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้ว ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ <laughs> เส้นทางเป็นยังไง
ไม่มาอีกแล้ว
<laughs> ก็ โหดใช้ได้นะ โหดมากเลยล่ะ ไม่ใช่ใช้ได้
ยังไม่นึกถึงขาลงเลยนะเนี่ย ขาลงจะลงยังไง
<laughs> และตอนนี้นะครับเราก็ยืนอยู่ที่จุดชมวิว เปียงซ้อ ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัด น่านนะครับ ขอบอกว่าเส้นทางที่ขึ้นมานี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ขอบอกว่าพอขึ้นมาถึงที่นี่นะครับ แล้ว เห็นวิวข้างหลังนะครับ มันค่อนข้างสวยงามมากแล้วก็ นะก็ถือว่า หายกันแล้วกันกับเส้นทางที่ยากลำบาก มันจะต้องแลกมาด้วยความคุ้มค่าอยู่แล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิว ของเปียงซ้อโฮมสเตย์นะครับหลังจากที่เราพาคุณสำรวจเส้นทาง มาจนถึงจุดชมวิวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในปี 2022 นะครับเดือนตุลาคมวันที่ 15 ขอบอกว่าเส้นทางก็มีทั้งดีแล้วก็แย่นะผสมกันไปยังไม่ได้ดีตลอดเส้นทางนะครับแต่ก็ ใครที่มาเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยมาอย่างผมคันเดียวนี่ก็แอบเสียวเหมือนกันนะคือถ้าล้มแปะเนี่ยมันจะยกลำบากนะครับ ไปก็ยังไงก็ คลิปนี้เราคงจะได้ลากันที่เปียงซ้อจุดชมวิวเปียงซ้อนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าก่อนจะลากันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Ride Photography แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ